มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ต่ายชุติมาเผยสาเหตุที่ไม่กลับไปต่อคิวรอพิธา ลั่นก็คนใหม่มันดีกว่า จากกรณีที่ต่ายชุติมาได้ออกมาเปิดใจสั้นๆในรายการแย่งซีน ปิดประตูรักรีเทิร์นทิมพิธาอย่างแน่นอนนะคะ ซึ่งถูกถามคำถามว่าเรื่องของหัวใจปกติดี มีคนเข้ามาจีบไหม โดยต่ายก็เล่าว่าปกติเป็นคนที่ไม่ค่อยมีใครมาจีบ ถ้าจะคลิกกันก็อยู่ที่ความ follow ในการคุยด้วย อย่างสมมติว่าเขาเป็นคนดีมากหล่อมากรวยมาก แต่คุยแล้วไม่รู้จะคุยอะไรก็ไม่คุยนะ มันก็ต้องรู้สึกว่าถ้าเราอยากจะคุย อยากจะรู้จักเขามากขึ้นก็จะคุยไปเองมากกว่า เรื่องของสเปคไม่เชิงว่ามี แต่ถ้าเจอแล้วชอบก็ใช่เลย เรื่องแผนการแต่งงานในอนาคตก็คือจริงๆก็มีคนขอแต่งงานแล้วนะ ซึ่งแพรรี่เองรีบแซวขอดูแหวนหน่อย ที่ใส่อยู่ใช่ไหม ผู้ชายขอแต่งงานแล้วใช่ไหม ก็อะไรประมาณนั้นค่ะ นานหรือยังก็ไม่นานนะคะ ประมาณปีที่แล้วค่ะ มีคุกเข่าไหมก็มีคุกเข่านะคะ แหวนที่ใส่อยู่นิ้วนางข้างขวาจริงๆมันผิดไซส์ ก็เลยมาใส่ข้างขวาแทนค่ะ โดยอีกหนึ่งประเด็นที่ถูกพูดถึงอย่างมาก ซึ่งมีช่วงหนึ่งที่ต่ายเล่าว่าคุณทิมเขาเป็นคนที่โรแมนติกมาก ชอบซื้อดอกไม้ให้กับน้องพิพิมในวันวาเลนไทน์ จากนั้นก็ถูกถามต่อว่าเขาไม่เคยให้เราเลยเหรอ ซึ่งต่ายก็ได้บอกว่ามีแต่น้องพิพิมบอกมาว่าป๊าป๊าคิดถึงนะ และยังบอกอีกว่าที่ไม่ไปต่อคิวรอคุณทิมพิธาเพราะว่าคนใหม่มันดีกว่า ก่อนจะพูดตัดบทบอกล้อเล่น ต่ายเองเผยสาเหตุไม่กลับไปต่อคิวทิมพิธาลั่นคนใหม่มันดีกว่า ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ